สวัสดีค่ะ มาพบกับเพชรกะรัตอีกแล้วนะคะ วันนี้เพชรกะรัตจะพาเพื่อนๆมาทำไส้อั่วไว้ทานเองที่บ้านนะคะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องกันก่อนนะคะ ซอยใบมะกรูดไว้ค่ะ ตามด้วยตะไคร้นะคะ ซอยไว้เลยค่ะ ใช้ทั้งต้นเลยนะคะ หอมแดงค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาทั้งหมดนี้ไปตำรวมกันเป็นพริกแกงนะคะ เดี๋ยวเรามาโขลกพริกแกงก่อนนะคะ พริกค่ะ ข่า ตะไคร้ค่ะ ใบมะกรูด เม็ดผักชีนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ ตำมาได้สักพักแล้วนะคะ ละเอียดพอประมาณแล้ว เราก็ตามด้วยกระเทียมนี่ค่ะ หอมแดงนะคะ แล้วก็ขมิ้นค่ะ ใครมีขมิ้นสดยิ่งดีเลยนะคะ แต่ว่าเพชรกะรัตไม่มีก็เลยต้องใช้ขมิ้นผงแทนค่ะ ตำต่อนะคะ ให้เข้ากัน ละเอียดพอประมาณแล้วก็ตบท้ายด้วยกะปินะคะ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปหมัก เนื้อกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมเครื่องหมักเครื่องกันเลยนะคะ เครื่องแกงที่เราตำไปเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพชรกระดาษก็จะใช้เนื้อหมูกับเนื้อวัวบดผสมกันนะคะ หรือว่าใครจะเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ใครชอบเนื้อก็กินเนื้อ ใครชอบหมูก็ เลือกเป็นหมูก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ กะปริมาณเอานะคะ เพราะในเครื่องแกงพริกแกงของเราเมื่อกี้ก็จะมีกะปิกับเกลือไปแล้วนะคะ ก็กะเอา แล้วก็นี่ค่ะน้ำมันหอยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็พักไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามากรอกใส่ไส้กันเนาะ
การกรอกใส่ไส้กับการเอาไปนึ่งนี่ลืมกดถ่ายนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เรานึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนการทอดนะคะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ลืมกดถ่ายไปหลายขั้นตอนเลย ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ตอนนี้ไส้อั่วก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปตักใส่จานกันค่ะ เดี๋ยวไปหั่นเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ไส้อั่วพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ พร้อมผักข้างเคียงมีขิง มีพริก แตงกวาแล้วก็ผักสลัดนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ